นันทวัฒน์คูหาเรืองรองครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับ Trio Country นะครับ Music ด้วยครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็ช่วงเริ่มต้นนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ของพิธีการต่างๆนะครับในการที่จะมาพูดคุยกันนะครับว่าเทศกาลโคนมแห่งชาติปีนี้นะครับจะมีการจัดอย่างไรบ้างนะครับจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้สัมผัสกับบรรยากาศของคาวบอยเล็กน้อยไปแล้วนะครับกับเสียงดนตรีนะครับที่ทั้ง3ท่านนั้นได้บรรเลงให้กับพวกเรานะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของการ แถลงข่าวจริงๆนะครับก็อยากจะเกริ่นนำสักนิดนึงครับว่าด้วยพระบารมีนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับจึงทำให้เกิดขึ้นมานะครับเป็นกิจการโคนมแห่งชาตินะครับซึ่งเรียกได้ว่าเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับถือได้ว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติครับเพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพพระราชทานจากทั้งสองพระองค์นะครับเนื่องด้วยพระองค์นั้นได้เสด็จนะครับประพาสไปยังประเทศเดนมาร์กครับแล้วก็ไปนำวิทยาการต่างๆนะครับของการเลี้ยงโคนมเนี่ยนำมาส่งเสริมให้กับเกษตรกรชาวไทยของเรานะครับซึ่งตั้งแต่ปี 2505 นะครับรวมแล้วปีนี้ก็ครบ 48 ปีแล้วครับลองนึกดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าในปัจจุบันเองนะครับหลายท่านอาจจะมองไม่ออกครับว่าทำไมต้องมีการส่งเสริมนะครับให้เลี้ยงโคนมและทำไมถ้าเกิดว่าใครอยากจะเลี้ยงโคนมเนี่ยอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในสมัยอดีตนี้นะครับการเลี้ยงโคนมนั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ยากมากครับเพราะว่าโคนมเนี่ยเป็นสัตว์ที่มาจากทางยุโรปนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจะนำมาเลี้ยงในประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนนะครับจะทำอย่างไรให้เลี้ยงได้ดีนะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆของโคก็มีอยู่มากมายครับก็ด้วยน้ำพระทัยของสองพระองค์นะครับจึงเกิดกิจการโคนมแห่งชาติขึ้นมาในปัจจุบันครับเมื่อสักครู่นี้นะครับได้สัมผัสกับบรรยากาศคาวบอยไปแล้วนะครับกับเสียงดนตรีในช่วงนี้ครับเราจะมาพบกับการแสดงอีกหนึ่งชุดครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการแถลงข่าวนะครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงครับ